แม่ขึ้นไปก่อนแล้วรอถ่ายหนู
โอเคโอเคไปไปถึงแล้วนะคะวัดถ้ำเสือ มาวันนี้ฝนตกเลย
เร็วๆแม่ที่จะรอ
แป๊บนึงสิจ้า เอามา ขึ้นมาเลย บรรยากาศดี เห็นไหม
นางงามที่ไปเลย
ทุ่งนา
ดูแม่ไม่ถ่าย
นู่นทุ่งนา
ไหน
นู่น
เออว่ะ
ข้าวกำลัง
แม่ถ่ายตัวเอง
มามาค่ะมาเชิญค่ะ
มา
เดิน
เดิน
ฝนตก ข้าวเขากำลังปลูกเลยมันกำลัง ยังไม่ยาวอ่ะ
แม่ดูตรงนู้นดิ
ว้าว
งามบ่
ไหน
เหมือนมีคาเฟ่ให้นั่งพักอะไรสักอย่าง
เวลาถ่ายแล้วสวยไหม
เสียงเขียดด้วย
ฮะ
ไหน
น่ะคาเฟ่กลางงานนั่นน่ะเห็นไหม โอ้ย แม่ดูเขาลูกนู้น มีเจดีย์อยู่บนยอดด้วย น่ะสูงกว่าวัดถ้ำเสืออีก
ไหนนะ
เจดีย์อยู่บนยอดเลยน่ะ
เออตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าวัดอะไรเราไม่เคยไปมาทีไรก็ทักไม่รู้มันเข้าทางไหนไง แต่เมื่อกี้เราไปวัดอะไรนะ
นู่นเราไปทางนู้น
วัดอะไรนะวัดบ้านถ้ำ
โอ้โหยายตุ้มมาดูสิ
บรรยากาศฝนปล่อยๆนะคะ บรรยากาศดีไหม ได้มารับอากาศธรรมชาติ ฝนตกปล่อยๆ
แล้วพูดอะไร วิดีโอเหรอ
<laughs> ใช่
ท้ายบนอะไรวะ
ฝนก็ตก
พ่อมีไลน์ของส้มใบบุญใช่ไหม ให้ผมมาให้พ่อนะ ส่งมาในไลน์ในวอทแอป
ไม่สีมันเป็นอย่างเงี้ยฝน
เป็นปกติ
น้ำเห็นทุ่งนาสวยมากเลย สมมติเข้าไปที่ร้าน จะไม่มีกุญแจตู้แก๊สฝากไอ้น้ำไว้
แสดงว่าไหล
ไม่ก็ไปด้วยกัน
ห้ากิโล